วิธีสร้าง LINE Official Account หรือว่า LINE OA นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมี เราจะต้องสมัคร LINE Business ID ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปสมัคร LINE Official Account อันดับแรกเข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า LINE Business ID ค่ะ เข้าไปหน้าเว็บ LINE Business ID นะคะ กดสร้างบัญชีค่ะ มันจะสร้างได้สองวิธีนะคะ โดยการจาก LINE หรือว่าอีเมล ทีนี้เราจะเลือกเป็นอีเมลนะคะ ใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อย กดส่งลิงก์ไปยังอีเมลของเรานะคะ แล้วเราก็ไปเปิดที่อีเมลของเราค่ะ กดลิงก์ที่ทาง LINE เขาส่งมานะคะ เมื่อคลิกมาตามลิงก์เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลนะคะ เราก็ใส่ชื่อ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นการลงทะเบียน LINE Business ID นะคะ ต่อไปจะเป็นการสร้าง LINE OA หรือว่า LINE Official Account นะคะ เราก็กดคำว่าสร้างบัญชีทางการ LINE นะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Business ID อะค่ะ ทำตามเข้าไปเลยนะคะ ยืนยัน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ใส่เบอร์โทรเราเพื่อให้เขาส่ง เอส เอ็ม เอส เอ่อ ส่งรหัสมาให้ใน เอส เอ็ม เอส นะคะ ยืนยันรหัส กลับไปที่บริการค่ะ หน้านี้จะเป็นการสร้าง LINE Official Account นะคะ เราก็ใส่ชื่อบัญชีที่เราต้องการสร้าง LINE นี้ได้เลยค่ะ ชื่อบัญชีนี้จะปรากฏให้ผู้คนเห็นนะคะ แล้วก็กรอกชื่อบริษัทของเราร้านค้าของเรา เลือกประเภทของร้านค้าของเรานะคะ เสร็จแล้วก็กดตกลงไปได้เลย กดเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้ถือว่าเราสร้าง LINE Official Account เสร็จแล้วนะคะ การรับรองบัญชีนะคะ แล้วก็กดข้ามไปก่อนค่ะ กดยอมรับนะคะ กดต่อไป เสร็จแล้วเขาจะให้เราเพิ่มเพื่อนนะคะ เขาจะแนะนำวิธีการเพิ่มเพื่อนมาให้เรา แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนใหม่ เพิ่มจำนวนเพื่อนนะคะ จะมีวิธีต่างๆ อย่างเช่นใช้เป็นลิงก์ เป็น คิว อาร์ Code หรือเป็น คิว อาร์ Code พร้อมโปรโมชั่นพวกนี้ค่ะ เป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนในไลน์ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราเข้ามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะของเรา จะขึ้นต้นด้วย at นะคะ at sign ตั้งค่าแชทนะคะ เปิดค่าแชท หน้าแชท เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถใช้ LINE Official Account ของเราได้แล้วนะคะ ตอนนี้